สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่หนังสือเสียงเรื่อง Atomic Habits เพราะชีวิตดีได้กว่าที่เป็น เขียนโดย เจมส์ เคลียร์ ปฐมบท เรื่องราวของผม ผมโดนไม้เบสบอลอัดเข้าที่ใบหน้าในวันสุดท้ายของการเป็นนักเรียนชั้นมัธยมปลายปีที่2 ไม้เบสบอลเกิดลื่นหลุดมือเพื่อนร่วมชั้นในขณะเข้าวงสวิง แล้วพุ่งประทะตรงกลางจมูกผมอย่างจัง แรงกระแทกรุนแรงจนผมจำอะไรไม่ได้เลย แรงของไม้เบสบอลกระแทกหน้าผมจนจมูกยุบลงเป็นรูปตัวยู แรงจนเนื้อเยื่อสมองชนเข้ากับกะโหลก ทันใดนั้นอาการบวมก็เกิดขึ้นทั่วทั้งศีรษะ เพียงแค่เสี้ยววินาที จมูกผมหัก กะโหลกแตกร้าวไปทั่ว และกระดูกเบ้าตาแตกทั้งสองข้าง เมื่อลืมตาขึ้น ผมเห็นคนมองมาและรีบวิ่งเข้ามาช่วย ผมก้มหน้าลง เห็นหยดสีแดงๆเปรอะเต็มเสื้อผ้าไปหมด เพื่อนร่วมชั้นคนหนึ่งถอดเสื้อเชิ้ตของเขาออกแล้วส่งมาให้ ผมจึงเอามาอุดเลือดที่กำลังพุ่งทะลักออกมาจากจมูก รู้สึกทั้งช็อกและงุนงงไปหมด ผมไม่รู้เลยว่าตัวเองบาดเจ็บสาหัสมากขนาดไหน ครูเข้ามาโอบไหล่และพยุงตัวผมขึ้น พาเดินไปห้องพยาบาลที่ห่างออกไป เราเดินข้ามสนามลงเนินและกลับเข้าไปในโรงเรียน มีใครหลายต่อหลายคนเข้ามาช่วยพยุงผม เราใช้เวลานานและเดินไปอย่างช้าๆ โดยไม่มีใครตระหนักเลยว่า แต่ละนาทีที่ผ่านไปนั้นมีความหมายแค่ไหน เมื่อเรามาถึงห้องพยาบาล นางพยาบาลก็เริ่มตั้งคำถามผมเป็นชุด ปีนี้คริสตศักราชอะไรจ๊ะ 1998 ครับ ผมตอบ ทั้งที่จริงๆแล้วคือคริสตศักราช 2002 ตอนนี้ใครเป็นประธานาธิบดีของสหรัฐอเมริกา บิล คลินตันครับ แต่ที่ถูกคือจอร์จ W. บุช แม่ของเธอชื่ออะไร ผมนิ่งอึ้งไปประมาณ10วินาที แพตตี้ครับ ผมตอบอย่างสบายๆ โดยไม่สนว่าต้องใช้เวลาประมาณ10วินาทีกว่าจะนึกชื่อแม่ของตัวเองออก และนั่นก็เป็นคำถามสุดท้ายที่ผมจำได้ ร่างกายผมทนต่ออาการสมองบวมที่เกิดขึ้นอย่างรวดเร็วไม่ได้อีกต่อไป ผมหมดสติก่อนที่รถพยาบาลจะมาถึง ไม่กี่นาทีต่อมา ผมก็ถูกส่งตัวไปยังโรงพยาบาลท้องถิ่น หลังจากถึงโรงพยาบาลไม่นาน ร่างกายผมก็เริ่มไร้การตอบสนอง การทำงานของร่างกายแบบง่ายๆ เช่น การกลืน หรือการหายใจลำบากขึ้นทุกที ผมมีอาการชักเกร็งเป็นครั้งแรกของวันนั้น แล้วก็หยุดหายใจ ในขณะที่หมอรีบเอาออกซิเจนมาใส่ให้ และก็ลงความเห็นว่าโรงพยาบาลท้องถิ่นไม่มีเครื่องมือแพทย์เพียงพอที่จะรับมือกับอาการของผมได้ จึงเรียกเฮลิคอปเตอร์มารับผม ส่งไปยังโรงพยาบาลที่ใหญ่กว่าในเมืองซินซินเนติ พวกเขาพาผมออกจากประตูห้องฉุกเฉิน ไปยังลานจอดเฮลิคอปเตอร์อีกฝั่งของถนน เตียงคนไข้ถูกเข็นไปตามทางเดินอันขรุขระ มีพยาบาลคนหนึ่งเข็นเตียง อีกคนหนึ่งถือเครื่องปั๊มออกซิเจนในมือ ส่วนแม่ของผมที่เพิ่งมาถึงโรงพยาบาลก่อนหน้านี้ไม่นาน เดินตามมาขึ้นเฮลิคอปเตอร์ นั่งอยู่ข้างๆ และจับมือผมไว้ตลอดทาง ในขณะที่ผมยังคงหมดสติ และไม่สามารถหายใจได้ด้วยตัวเอง ช่วงที่แม่อยู่กับผมบนเฮลิคอปเตอร์ พ่อก็กลับไปบ้านเพื่อดูแลน้องสาวกับน้องชาย และส่งข่าวนี้ให้พวกเขารู้ พ่อต้องกลั้นน้ำตาไว้ ขณะที่อธิบายน้องสาวว่าทำไมพ่อถึงไปร่วมงานฉลองจบการศึกษาเกรด 8 ของน้องในคืนนั้นไม่ได้ หลังจากส่งน้องๆไปฝากให้ญาติดูแลแล้ว พ่อก็ขับรถตามมาสมทบกับแม่ที่โรงพยาบาลในเมืองซินซินเนติ เมื่อเฮลิคอปเตอร์ลงจอดบนชั้นดาดฟ้าของโรงพยาบาล ทีมแพทย์และพยาบาลเกือบ 20 คน ต่างรีบวิ่งเข้ามาที่ลานจอด และพาผมไปยังแผนกผู้ป่วยอุบัติเหตุ ตอนนั้นอาการสมองบวมของผมรุนแรงมาก จนผมชักเกร็งซ้ำหลายๆ ครั้ง แม้กระดูกหักจำเป็นต้องรับการรักษา แต่ผมก็ไม่อยู่ในสภาพที่พร้อมสำหรับการผ่าตัด หลังจากมีอาการชักเป็นรอบที่3ของวันนั้น หมอก็ลงความเห็นว่าอาการผมเข้าขั้นโคม่า และต้องติดตั้งเครื่องช่วยหายใจ พ่อแม่ของผมไม่ใช่คนแปลกหน้าสำหรับโรงพยาบาลแห่งนี้ เพราะเมื่อ10 ปีก่อน พวกท่านเข้าออกชั้นล่างตึกนี้เป็นประจำ หลังจากน้องสาวผมได้รับการวินิจฉัยว่าเป็นโรคลูคีเมีย หรือมะเร็งเม็ดเลือดขาว เมื่อตอนอายุ3 ขวบ ในตอนนั้นผมอายุ5 ขวบ และน้องชายอายุเพียง6 เดือนเท่านั้น หลังจากที่เธอได้รับการรักษาอยู่2 ปีครึ่งด้วยการทำคีโม เจาะน้ำไขสันหลัง และเจาะไขกระดูก น้องสาวผมก็ออกจากโรงพยาบาลอย่างมีความสุข สุขภาพแข็งแรง และไม่มีเชื้อมะเร็งอีก หลังจากที่พ่อแม่ใช้ชีวิตปกติสุขมา10 ปี ในตอนนี้พวกท่านกลับต้องมาโรงพยาบาลแห่งนี้อีกครั้ง พร้อมกับลูกอีกคน เมื่ออาการผมเข้าขั้นโคม่า โรงพยาบาลก็ส่งบาทหลวงและนักสังคมสงเคราะห์เข้ามาพูดคุยปลอบโยนพ่อแม่ ซึ่งเป็นบาทหลวงคนเดียวกับที่เคยถูกส่งมาคุยกับท่านแล้วเมื่อ10 ปีก่อน ในตอนเย็นวันที่ท่านรู้ว่าน้องสาวผมป่วยเป็นโรคมะเร็ง จากกลางวันเปลี่ยนเป็นกลางคืน รอบตัวผมเต็มไปด้วยเครื่องมือและสายระยงระยางเพื่อช่วยรักษาชีวิต พ่อกับแม่แทบไม่ได้นอนเลย แม้โรงพยาบาลจะจัดเตรียมที่นอนไว้ให้ ช่วงหนึ่งพวกท่านวูบหลับไปเพราะความเหนื่อยล้า แต่ช่วงต่อมากลับตื่นตาค้างด้วยความวิตกกังวล แม่บอกผมในเวลาต่อมาว่า นั่นเป็นคืนเลวร้ายที่สุดในชีวิตแม่เลย การฟื้นตัว โชคดีเหลือเกิน เช้าวันถัดมาระบบการหายใจของผมก็ดีขึ้น กระทั่งถึงจุดที่หมอลงความเห็นว่าพ้นจากภาวะโคม่าแล้ว ในที่สุดเมื่อฟื้นคืนสติผมก็พบว่า ตัวเองสูญเสียความสามารถในการรับกลิ่นไปเสียแล้ว นางพยาบาลบอกให้ผมพ่นลมออกจากจมูก แล้วสูดกลิ่นจากกล่องน้ำแอปเปิล ผลการทดสอบปรากฏว่าการรับรู้กลิ่นของผมกลับคืนมา แต่ก็ทำให้ทุกคนตกใจอีก เพราะการพ่นลมออกทางจมูกส่งผลให้เกิดความดันลมผ่านรอยแตกของกระดูกเบ้าตา แล้วดันลูกตาซ้ายของผมถลนออกมาจากเบ้า โชคดีที่ยังประคองอยู่ได้ด้วยเปลือกตา และเส้นประสาทซึ่งยึดโยงลูกตากับสมองของผมเอาไว้ จักษุแพทย์บอกว่า ลูกตาของผมจะค่อยๆเคลื่อนยุบกลับเข้าที่เดิมเมื่อความดันลดลง แต่ยากที่จะบอกว่าต้องใช้เวลานานแค่ไหน จากนั้นผมก็ได้รับการผ่าตัดในอีกสัปดาห์ต่อมา ซึ่งทำให้ผมต้องใช้เวลามากขึ้นในการพักฟื้น ผมรู้สึกว่าตัวเองเหมือนอยู่บนเวทีมวยในสภาพแพ้ยับเยิน แต่หมอก็ให้ออกจากโรงพยาบาลได้ ผมจึงกลับบ้านในสภาพจมูกหัก กระดูกใบหน้าแตกยับ และตาข้างซ้ายถลน เดือนเดือนหนึ่งผ่านไปอย่างยากลำบาก ผมรู้สึกเหมือนทุกสิ่งในชีวิตหยุดอยู่กับที่ ผมมีอาการมองเห็นภาพซ้อนนานหลายสัปดาห์ ไม่สามารถมองตรงๆได้ และกว่าลูกตาจะกลับเข้าที่เดิม ก็ใช้เวลามากกว่า1 เดือน หลังจากมีปัญหาการมองเห็นและยึดจับสิ่งต่างๆนานถึง8 เดือน ผมจึงกลับมาขับรถได้อีกครั้ง ช่วงที่ทำกายภาพบำบัด ผมใช้วิธีทั่วไปอย่างการเดิน ทรงตัวให้ตรงบนเส้น ผมตั้งใจว่าจะไม่ปล่อยให้อาการบาดเจ็บทำให้ตัวเองรู้สึกสิ้นหวัง แต่ก็มีหลายครั้งที่ผมท้อแท้และหมดกำลังใจ ผมกลายเป็นคนหวาดวิตกว่าตัวเองจะต้องพยายามอีกมากแค่ไหน เมื่อได้กลับมาเล่นเบสบอลอีกครั้งใน1 ปีต่อมา เบสบอลเป็นสิ่งสำคัญในชีวิตผมมาตลอด พ่อผมเป็นนักกีฬาเบสบอลในทีมเซนต์หลุยส์คาร์ดินัล และผมมีความฝันอยากจะเป็นนักเบสบอลมืออาชีพเช่นเดียวกัน หลังจากพักฟื้นมาหลายเดือน สิ่งที่ผมอยากทำมากที่สุดก็คือการกลับลงสนาม แต่การกลับไปเล่นเบสบอลไม่ราบรื่นนัก เมื่อฤดูการแข่งขันมาถึง ผมเป็นนักกีฬาปี 3เพียงคนเดียวที่โดนคัดออกจากทีมตัวแทนโรงเรียน ผมถูกส่งกลับไปเล่นกับเด็กปี 2ซึ่งเป็นตัวแทนรุ่นจูเนียร์ ผมเล่นเบสบอลมาตั้งแต่ 4 ขวบ ซึ่งสำหรับคนบางคนที่ทุ่มเททั้งเวลาและความพยายามอย่างหนัก กับการเล่นกีฬา การถูกคัดออกเป็นเรื่องน่าอับอายอย่างที่สุด ผมยังจดจำสิ่งที่เกิดขึ้นในวันนั้นได้อย่างชัดเจน ผมนั่งในรถและร้องไห้ มือเลื่อนไปเปิดวิทยุ พยายามหาเพลงที่คิดว่าจะทำให้ผมรู้สึกดีขึ้นบ้าง หลังจาก1 ปีกับความรู้สึกสับสนในตัวเอง ผมก็สามารถเป็นผู้เล่นทีมตัวแทนโรงเรียนในฐานะรุ่นพี่ปีสุดท้าย แต่ผมแทบจะไม่ได้ลงสนามเลย ผมเล่นไปทั้งหมด 11 อินนิ่ง ในกีฬาเบสบอลโรงเรียนนับได้แทบจะไม่ถึง1 เกมด้วยซ้ำ แม้บทบาทในโรงเรียนมัธยมจะน่าเบื่อหน่าย ผมยังคงมีความเชื่อว่าผมสามารถเป็นนักกีฬาที่ยิ่งใหญ่ได้ และก็รู้ว่าถ้าจะต้องมีอะไรพัฒนาปรับปรุงมากขึ้นกว่านี้ ผมคือคนที่จะทำให้มันเกิดขึ้น แล้วจุดเปลี่ยนของชีวิตก็มาถึง ผ่านไป2 ปี หลังจากการบาดเจ็บครั้งนั้น ผมได้เริ่มต้นชีวิตการเป็นนักศึกษาในมหาวิทยาลัยเดนิสัน ซึ่งเป็นสถานที่แห่งการเริ่มต้น และเป็นที่ซึ่งผมค้นพบพลังอันน่าทึ่งของนิสัยเล็กๆ เป็นครั้งแรก ผมเรียนรู้เรื่องนิสัยต่างๆได้อย่างไร การเข้าเรียนที่มหาวิทยาลัยเดนิสัน เป็นการตัดสินใจที่ดีที่สุดครั้งหนึ่งในชีวิตเลยทีเดียว ผมได้รับตำแหน่งที่น่าสนใจในทีมเบสบอล แม้ว่าชื่อผมจะอยู่ในอันดับท้ายๆของทีม เพราะเป็นเด็กใหม่ ผมก็ยังรู้สึกตื่นเต้นอยู่ดี และแม้จะมีเรื่องราววุ่นวายมากมายในขณะเรียนชั้นมัธยมปลาย ผมก็ยังเป็นนักกีฬามหาวิทยาลัยจนได้ ในเมื่อผมยังไม่ได้เริ่มเข้าไปอยู่ในทีมเบสบอลเร็วๆนี้ ผมจึงหันมาสนใจกับการเรียงลำดับสิ่งสำคัญในชีวิต ในขณะที่เพื่อนผมเล่นวิดีโอเกมจนดึกดื่น ผมกลับสร้างนิสัยการนอนที่ดี โดยเข้านอนแต่หัวค่ำ ในโลกของหอพักที่มีแต่ความรกรุงรัง ผมตั้งใจจัดเก็บห้องนอนให้เป็นระเบียบเรียบร้อย การปรับปรุงพฤติกรรมเหล่านี้ดูจะเป็นเรื่องเล็กน้อย แต่กลับทำให้ผมรู้สึกควบคุมชีวิตตนเองได้ ผมเริ่มกลับมามีความมั่นใจอีกครั้ง และความเชื่อมั่นในตัวเองที่เพิ่มขึ้นนี้ ยังขยายผลถึงการเรียนอีกด้วย เพราะผมยังปรับเปลี่ยนพฤติกรรมการเรียนจนได้เกรด A ทุกวิชาตอนปีหนึ่ง นิสัยก็คือพฤติกรรมหรือกิจวัตรที่ทำอยู่เป็นประจำ และในบางครั้งก็แสดงออกมาโดยอัตโนมัติ โดยในแต่ละภาคการศึกษาที่ผ่านไป ผมค่อยๆสร้างนิสัยเล็กๆ แต่เสมอต้นเสมอปลาย ซึ่งค่อยๆนำไปสู่ผลลัพธ์ที่คาดไม่ถึงเลย ตัวอย่างเช่น ผมฝึกนิสัยยกน้ำหนักหลายครั้งต่อสัปดาห์เป็นครั้งแรกในชีวิต หลายปีผ่านไป รูปร่างขนาด 6 ฟุต 4 นิ้วของผม ก็บึกบึนไปด้วยน้ำหนักของกล้ามเนื้อจากเดิม 170 ปอนด์ เป็น 200 ปอนด์ เมื่อขึ้นปี 2 ผมได้รับเลือกให้อยู่ในตำแหน่งผู้ขว้างลูก พอขึ้นปี 3 ผมได้รับการเสนอชื่อเป็นกัปตันทีม และจากการประชุมทีมร่วมกันตอนสิ้นสุดฤดูกาล ผมก็ได้รับเลือกให้เป็นกัปตันทีมในที่สุด แต่นั่นเกิดขึ้นหลังจากผมเป็นรุ่นพี่ปี 4 ผู้มีนิสัยการนอนที่ดี นิสัยการเรียนที่ดี และนิสัยรักการออกกำลังกายแล้วนะครับ ผ่านมา 6 ปี หลังจากถูกไม้เบสบอลกระแทกใบหน้า ถูกนำตัวส่งโรงพยาบาลและอาการโคม่า ผมได้รับเลือกให้เป็นสุดยอดนักกีฬาชายของมหาวิทยาลัยเดนิสัน และได้รับการเสนอชื่อไปยัง ESPN Academic All America Team เพื่อรับเลือกให้เป็นหนึ่งในนักเบสบอลดีเด่น เพียง 33 คนจากนักกีฬาทั่วประเทศ และก่อนจบการศึกษา เรื่องราวของผมได้รับการบันทึกในสมุดเกียรติประวัติของสถาบันการศึกษา โดยจารึกลงใน 8 หมวดที่ต่างกันไป และในปีเดียวกันนั้น ผมก็ได้รับเหรียญเกียรติยศประธานสภานักศึกษา ซึ่งถือว่าเป็นรางวัลที่ได้รับการยกย่องสูงสุดของมหาวิทยาลัย ผมหวังว่าคุณจะไม่ถือโทษ ถ้ารู้สึกว่ามันเป็นการโอ้อวดมากไป จริงๆแล้ว เรื่องราวการเป็นนักกีฬาอาชีพของผม ก็ไม่ใช่ตำนานหรือประวัติศาสตร์อะไร ผมไม่เคยลงเล่นกีฬาอาชีพ แต่เมื่อมองย้อนกลับไปถึงช่วงเวลานั้น ผมเชื่อว่าตัวเองได้เอาชนะสิ่งที่ทำได้ยากยิ่ง ผมได้เติมเต็มศักยภาพของตัวเอง และผมก็เชื่อว่า แนวทางของหนังสือเล่มนี้จะช่วยเติมเต็มศักยภาพของคุณด้วยเช่นกัน เราทุกคนล้วนเผชิญกับความท้าทายต่างๆในชีวิต บาดแผลที่เกิดขึ้นครั้งนั้น ก็คือความท้าทายอย่างหนึ่งของผม ประสบการณ์ในครั้งนั้นสอนบทเรียนอันล้ำค่าให้แก่ผม นั่นคือความเปลี่ยนแปลงที่ดูเหมือนเล็กน้อยและไม่สำคัญในตอนเริ่มแรก จะค่อยๆกลายเป็นผลลัพธ์อันยิ่งใหญ่ ถ้าคุณมุ่งมั่นตั้งใจทำสิ่งนั้นต่อเนื่องเป็นเวลาหลายปี เราทุกคนต่างต้องรับมือกับปัญหามากมาย แต่ในระยะยาว คุณภาพชีวิตของเรามักจะขึ้นอยู่กับคุณลักษณะนิสัยของเราเอง และด้วยการมีนิสัยเดิมๆ คุณก็จะได้ผลลัพธ์แบบเดิมๆ แต่ถ้าเราปรับเปลี่ยนนิสัยให้ดีขึ้นแล้ว ไม่ว่าอะไรก็สามารถเป็นไปได้ทั้งสิ้นครับ บางทีอาจมีคนประสบความสำเร็จอย่างเหลือเชื่อในชั่วข้ามคืน แต่ผมไม่รู้จักคนเหล่านั้นหรอกครับ และผมก็ไม่ใช่หนึ่งในคนเหล่านั้นด้วย ไม่มีช่วงเวลาเช่นนั้นตลอดเส้นทางชีวิตของผม จากการบาดเจ็บสาหัสเข้าขั้นโคม่า สู่การได้รับเลือกเป็นนักกีฬาเบสบอลดีเด่นระดับประเทศ พัฒนาการของชีวิตผมนั้นค่อยเป็นค่อยไป ซึ่งเป็นช่วงเวลายาวนานที่ผมได้สะสมชัยชนะเล็กๆ และสร้างความเปลี่ยนแปลงเล็กๆ มาตลอด หนทางเดียวที่ผมใช้คือการเริ่มต้นจากจุดเล็กๆ และก็ยังใช้กลยุทธ์เดียวกันนี้ในอีกไม่กี่ปีต่อมา เมื่อผมเริ่มต้นธุรกิจของตัวเอง แล้วเริ่มเขียนหนังสือเล่มนี้ ทำไมผมเขียนหนังสือเล่มนี้ และเขียนได้อย่างไร ในเดือนพฤศจิกายน ปีคริสตศักราช 2012 ผมเริ่มตีพิมพ์บทความในเว็บไซต์ jamesclear.com ผมจดบันทึกประสบการณ์ส่วนตัวเกี่ยวกับนิสัยต่างๆ มาเป็นเวลาหลายปี จนในที่สุดผมก็พร้อมที่จะแบ่งปันประสบการณ์นั้นแก่ผู้อื่น ผมเริ่มตีพิมพ์บทความใหม่ๆทุกวันจันทร์ และวันพฤหัสบดี เพียงไม่กี่เดือนที่เรื่องเกี่ยวกับนิสัยซึ่งบันทึกไว้อย่างง่ายๆ นำไปสู่การมีผู้สมัครสมาชิกทางอีเมล เพื่อติดตามผลงานครบ 1,000 คนแรก และภายในปีคริสตศักราช 2013 จำนวนสมาชิกก็เพิ่มขึ้นมากกว่า 30,000 คน ปีคริสตศักราช 2014 จำนวนสมาชิกทางอีเมลเพิ่มขึ้นเป็น 100,000 คน ทำให้ผลงานของผมกลายเป็นหนึ่งในจดหมายข่าวที่เติบโตเร็วที่สุดบนอินเทอร์เน็ต เมื่อ2 ปีก่อน ตอนเริ่มเขียนบทความ ผมรู้สึกว่าตัวเองเป็นพวกแอบอ้าง แต่ทุกวันนี้ผมกลายเป็นที่รู้จักในฐานะของผู้เชี่ยวชาญทางด้านพฤติกรรม แม้ฉายานี้จะทำให้รู้สึกตื่นเต้น แต่ผมก็รู้สึกอึดอัดเช่นกัน ผมไม่เคยคิดว่าตัวเองเป็นผู้เชี่ยวชาญในเรื่องนี้ แต่เป็นเพียงคนที่กำลังทำการทดลองไปพร้อมๆกับผู้อ่านเท่านั้น ปีคริสต์ศักราช 2015 ผมมีสมาชิกติดตาม 200,000 คน และได้เซ็นสัญญากับสำนักพิมพ์ Penguin Random House เพื่อเขียนหนังสือที่คุณกำลังอ่านอยู่นี้ ในขณะที่มีผู้อ่านบทความของผมมากขึ้น โอกาสทางธุรกิจของผมก็เกิดขึ้นด้วย ผมได้รับเชิญให้ไปพูดเกี่ยวกับการสร้างนิสัยโดยใช้หลักการวิทยาศาสตร์ การเปลี่ยนพฤติกรรม และการปรับปรุงพัฒนาอย่างต่อเนื่อง ให้แก่บริษัทที่มีชื่อเสียงต่างๆ ผมเห็นภาพตัวเองขึ้นกล่าวสุนทรพจน์สำคัญสำคัญในการประชุมใหญ่ทั้งในสหรัฐอเมริกาและยุโรป ปีคริสต์ศักราช 2016 บทความของผมเริ่มเห็นได้ทั่วไปในสื่อสิ่งพิมพ์ใหญ่ๆ อย่าง Time Entrepreneur และ Forbes ที่น่าทึ่งคือมีผู้อ่านงานเขียนของผมมากกว่า 8 ล้านคนในปีนั้น บรรดาโค้ชใน NFL NBA และ MLB ต่างเริ่มอ่านผลงานของผมแล้วนำไปแบ่งปันกับลูกทีม พอเริ่มต้นปีคริสตศักราช 2017 ผมได้ก่อตั้งสถาบันพัฒนานิสัย The Habit Academy ซึ่งกลายเป็นรูปแบบของระบบปฏิบัติการสำหรับการฝึกฝนนิสัยอันเยี่ยมยอดสำหรับระดับองค์กรหรือบุคคล ที่สนใจจะสร้างนิสัยที่ดีขึ้นสำหรับชีวิตและในการทำงาน มีบริษัทใน 500 บริษัทใหญ่ที่สุดของโลก ซึ่งจัดอันดับโดยนิตยสาร Fortune รวมทั้งธุรกิจสตาร์ทอัพที่กำลังรุ่ง ต่างส่งผู้นำองค์กรเข้ามาสมัครและฝึกทีมงานของตน โดยรวมแล้วมีผู้นำธุรกิจ ผู้จัดการ โค้ช และอาจารย์ที่จบจากสถาบันพัฒนานิสัยมากกว่า 10,000 คน และการทำงานของผมร่วมกับคนเหล่านี้ก็สอนบทเรียนอันน่าเหลือเชื่อมากมายให้ตัวผมเอง รวมถึงเรื่องที่จะนำการสร้างนิสัยไปใช้ในโลกความจริงได้อย่างไร ขณะที่ผมเขียนหนังสือเล่มนี้จบในปีคริสต์ศักราช 2018 เว็บไซต์ jamesclear.com ก็มีผู้ติดตามเป็นล้านๆคนต่อเดือน และมีผู้อ่านเกือบ 500,000 คน ที่สมัครรับอีเมลจดหมายข่าวของผมเป็นรายสัปดาห์จำนวนคนมากมายนี้เกินความคาดหวังของผมมาก เมื่อนึกย้อนกลับไปตอนเริ่มเขียนบทความช่วงแรกๆ ซึ่งผมไม่กล้าคิดไปไกลว่าจะมาได้ถึงจุดนี้ด้วยซ้ำหนังสือเล่มนี้มีประโยชน์ต่อคุณอย่างไร นักธุรกิจและนักลงทุนชื่อ นาเวล ลาวิแคน กล่าวว่า การเขียนหนังสือที่ยอดเยี่ยมนั้น ก่อนอื่นคุณต้องทำตัวให้กลายเป็นหนังสือให้ได้ก่อน ผมได้เรียนรู้ทุกแนวคิดเรื่องนิสัยที่เขียนในเล่มนี้มาตั้งแต่ต้น เพราะผมอยู่กับความคิดเหล่านั้นตลอดเวลา ผมต้องพึ่งพานิสัยเล็กๆ เพื่อจะฟื้นฟูจากอาการบาดเจ็บให้ได้ เพื่อให้แข็งแรงขึ้นจากการออกกำลังกาย เพื่อให้โชว์ฟอร์มได้ดีในสนามแข่ง เพื่อจะได้เป็นนักเขียน เพื่อที่จะประสบความสำเร็จในธุรกิจ และเพื่อที่จะพัฒนาตัวเองไปเป็นผู้ใหญ่ที่มีความรับผิดชอบ นิสัยเล็กๆเหล่านี้ช่วยเติมเต็มศักยภาพของผม และเพราะคุณตัดสินใจหยิบหนังสือเล่มนี้ขึ้นมาอ่าน ผมคิดว่าคุณก็ต้องการเติมเต็มศักยภาพของตนเองเช่นเดียวกัน เนื้อหาตลอดหนังสือเล่มนี้ ผมจะอธิบายวิธีการสร้างนิสัยที่ดีขึ้นอย่างเป็นขั้นเป็นตอน ไม่ใช่นิสัยดีขึ้นแค่วันหรือแค่สัปดาห์ แต่ดีขึ้นตลอดชีวิต แม้ผมจะใช้หลักทางวิทยาศาสตร์มาช่วยสนับสนุนในหลักการ แต่หนังสือเล่มนี้ก็ไม่ใช่บทความวิจัย เป็นเพียงคู่มือปฏิบัติ คุณจะได้ความรู้และคำแนะนำที่ปฏิบัติได้ผลจริง ดังที่ผมอธิบายไว้ในส่วนหน้า และส่วนกลางเล่มว่า หลักการทางวิทยาศาสตร์นั้น สามารถสร้างและปรับเปลี่ยนนิสัยของคุณในแนวทางที่เข้าใจ และนำไปใช้ได้ง่าย สาขาวิชาที่ผมใช้ในหนังสือเล่มนี้ มีทั้งชีววิทยา ประสาทวิทยาศาสตร์ ปรัชญา จิตวิทยา และอีกมากมาย ซึ่งได้รับการยอมรับมาหลายปีแล้ว สิ่งที่ผมนำเสนอคือการสังเคราะห์สุดยอดแนวคิดของบุคคลระดับมันสมองทั้งหลาย ที่พวกเขาได้ค้นพบเมื่อนานมาแล้ว รวมทั้งการค้นพบอันยิ่งใหญ่ของนักวิทยาศาสตร์ที่เกิดขึ้นเมื่อไม่นานมานี้ หวังว่าคุณจะได้พบไอเดียที่มีประโยชน์จากผลงานของผม และนำไปเชื่อมโยงกับแนวทางปฏิบัติให้ได้ผลจริง ความรู้ใดที่ได้จากหนังสือเล่มนี้ ขอให้ขอบคุณผู้เชี่ยวชาญทั้งหลายที่ค้นพบมาก่อนผม ส่วนอะไรที่ไม่ดีถือว่าเป็นความผิดพลาดของผมเองครับ สาระสำคัญของหนังสือเล่มนี้ คือโมเดล4ขั้นตอนในการสร้างนิสัยที่ดี ได้แก่ ปัจจัยกระตุ้น ความปรารถนา การตอบสนอง และรางวัลที่ได้รับ รวมทั้งกฎ4ข้อของการเปลี่ยนแปลงนิสัยที่พัฒนาจาก4ขั้นตอนนี้ ผู้อ่านที่มีพื้นความรู้ทางจิตวิทยา อาจคุ้นเคยกับคำเหล่านี้ จากศัพท์เฉพาะทางในทฤษฎีการวางเงื่อนไขแบบการกระทำ Operant Conditioning Theory ซึ่งกล่าวถึงการกระตุ้น การตอบสนอง และการเสริมแรง เป็นครั้งแรกโดย B.F. Skinner เมื่อทศวรรษ 1930 และเป็นที่รู้จักมากขึ้นเมื่อไม่นานมานี้ จากหนังสือ The Power of Habit ของชาดูอิก ที่เขียนเกี่ยวกับสัญญาณภายนอก การทำตามนิสัยที่คุ้นเคย และรางวัลที่ได้รับ นักจิตวิทยากลุ่มพฤติกรรมนิยมอย่างสกินเนอร์เชื่อว่า ถ้าคุณให้รางวัล หรือลงโทษอย่างเหมาะสม คุณจะทำให้คนอื่นเกิดพฤติกรรมตามที่ต้องการได้ แต่แม้ว่าโมเดลของสกินเนอร์อธิบายถึงวิธีที่สิ่งเร้าภายนอกมีอิทธิพลต่อนิสัยของเราได้อย่างดีเยี่ยม แต่ก็ขาดคำอธิบายที่ดีว่า ความคิด ความรู้สึก และความเชื่อของตัวเราเอง ส่งผลต่อพฤติกรรมของเราอย่างไร สำหรับปัจจัยภายในอย่างอารมณ์ ก็มีความสำคัญเช่นกัน ในช่วงทศวรรษที่ผ่านมานี้ นักวิทยาศาสตร์เริ่มหันมาศึกษาความสัมพันธ์ของความคิด ความรู้สึก และพฤติกรรม ซึ่งผลงานวิจัยเหล่านั้นก็จะกล่าวถึงในหนังสือเล่มนี้เช่นกัน โดยรวมแล้วกรอบแนวคิดที่ผมนำเสนอคือ โมเดลที่ทำงานบูรณาการ ร่วมกันระหว่างวิทยาศาสตร์ทางด้านความคิดและพฤติกรรม ผมเชื่อว่านี่คือสิ่งในโมเดลแรกของพฤติกรรมมนุษย์ ซึ่งอธิบายถึงอิทธิพลของสิ่งเร้า ภายนอกและอารมณ์ภายในที่มีต่อนิสัยของเราได้อย่างถูกต้อง แม้คำอธิบายเหล่านี้ คุณอาจคุ้นเคยกันอยู่แล้ว แต่ผมเชื่อว่าข้อมูลรายละเอียดรวมถึงแนวปฏิบัติจากกฎทั้ง 4 ข้อของการเปลี่ยนแปลงพฤติกรรม จะเป็นแนวคิดใหม่ที่ทำให้คุณพิจารณานิสัยของตัวเองได้อีกแนวหนึ่ง พฤติกรรมของมนุษย์มักเปลี่ยนไปเสมอ จากสถานการณ์หนึ่งไปอีกสถานการณ์หนึ่ง จากช่วงเวลาหนึ่งไปอีกช่วงเวลาหนึ่ง จากเสี้ยววินาทีหนึ่งไปอีกเสี้ยววินาทีหนึ่ง แต่เนื้อหาในหนังสือเล่มนี้เกี่ยวกับสิ่งที่ไม่เปลี่ยนแปลงนั่นคือ พื้นฐานของพฤติกรรมมนุษย์ ซึ่งเป็นหลักการคิดที่คุณใช้ได้ปีแล้วปีเล่า คุณสามารถสร้างธุรกิจ สร้างครอบครัว สร้างชีวิตได้จากหลักการคิดเหล่านี้ครับ หนังสือเล่มนี้ไม่ได้มีวิธีที่ถูกต้องเพียงหนึ่งเดียวสำหรับสร้างนิสัยให้ดีขึ้น แต่ได้อธิบายวิธีดีที่สุดที่ผมรู้ ซึ่งเป็นแนวทางที่ได้ผล ไม่ว่าคุณจะเริ่มจากตรงไหน หรือกำลังพยายามจะเปลี่ยนอะไร กลยุทธ์ที่ผมกล่าวถึง จะแนะนำกระบวนการปรับปรุงตนเองอย่างเป็นขั้นเป็นตอน ไม่ว่าเป้าหมายของคุณจะอยู่ที่การมีสุขภาพที่ดี ทรัพย์สินเงินทอง ประสิทธิภาพ และประสิทธิผลของงาน เรื่องของความสัมพันธ์ หรือทั้งหมดที่กล่าวมา ตราบใดที่เป็นเรื่องของพฤติกรรมมนุษย์ หนังสือเล่มนี้ช่วยเป็นแนวทางให้คุณได้ครับ